มา
ใจ
มีตรงไหนมีคนบ้างอะ
บ้านกูหาไม่เจอว่ะ
ว้ายแหนมหมดแล้ว ว้าย โอ้โห
โอ้ย
เกือบตายไอ้บ้า
เฮ้ยเสียงคุ้นๆอ่ะ
เกือบตาย ฮัลโหล
มาหน้าบ้านแล้วนาย
เอา
แหนมไปคุมหน้าต่างแหนม อุ้ยเกือบตาย
นายเสียงคุ้นๆอ่ะ นายเสียงคุ้นๆอ่ะนายคนที่ทำคลิปปะ
ไม่ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะ
ใช่
ใช่ใช่ผมเสียงได้
ผมขอมาสตรีมแป๊บเดียว
อุ้ยฟิก เกือบตาย
โอเค
แหนมดูหน้าตายกูนะอย่าให้หลุดนะ
เข้าไปแล้ว
อุ้ย
สองตัว
ต่าง อ่า
แหนมประตูแหนมดูหน้าต่างไว้เก็บของใช้เลยนายเราให้
โอเคครับ
แต่ว่า
แล้วกูไหลเหี้ยไงมันแล้วกูล่ะ
<laughs> มาเก็บของที่แหนม
พี่อยู่ล็อกกี้นะ
ฮัลโหลนายถอยไปอยู่ตรงเพื่อนเราเลยตรงนี้เราเอง
ที่ ทำไม
เนี่ยมาเก็บเกาะใช้ที่แหนมไม่เฮีย
มันไปแล้ว
เราจะไป
หลายกาด
นอนเลิกเรียกนายว่าเลิกก็ได้ เรียกนายว่าเลิกก็ได้ เอาเลิก
ครับอ่ะแล้วทำไมกูต้องตอบมึงเนี่ย
จะไม่เรียก ตานไป แต่เขา
ดูแลตัวเองดีๆเด้อ
ก็ตั้งแต่เขาพาเขามา ตัวแหละ ก็บอกไม่ไปแล้ว จ้า ก็พี่บอกว่าไม่ไป ออก ออกเลยอะพี่ น้ำแข็ง
แหนมฮันนี่ฟอร์ตี้วะแหนมโคตรโหดอ่ะ
กูอยากได้
จะแพ้เอาดีน้ำแข็งมัน
มันต้องให้กูไอ้ตันมึงต้องทำให้กูให้ได้ไหม
ตีน้องผมหน่อยดิ อ๋อยังไม่ว่างใช่ไหม
พี่ผมหน่อยพี่ ผมหน่อยพี่
เดี๋ยวพี่เล่นอยู่ยังไม่ว่างที่
แฟง30แถว2พี่
โอเคจะเป็น
อ๋อ
เลิกตาย
มันพี่บอกมันตี้ผมหน่อยพี่แฟง
แหนมเด็กไม่มีวะแหนมโหลโหลแหนม
กูก็ไม่มี
27 พี่ ฮัลโหลครับ พี่แฟงเร็วๆพี่โอ้โหอยากเล่นด้วยเนี่ย
แหนมช่วยกูที
แฟง โอ้โห
เลขมาเลข
24ครับพี่4ครับคนที่อยู่บ้านหน้าโพสผมเล่นกับพี่แฟงครับ พี่แฟง
ฮะ
ได้อยู่
ไอ้แหนมไปคุมหน้าต่างไว้แหนม
อ่ะ ไปโหม
เฮ้ยเอาฟอร์ตี้มาเล่นแม่งเลยเฮียได้แล้ว
ใช่นี่
แรงสัตว์ฟอร์ตี้เนี่ย
จะไม่ท่าอะไรเลย เจ้าเป็นเรื่องวันนั้น
สวยสวย
ผมเพื่อน
นายเก็บของเลยเก็บของเลยเร็วเร็ว
พี่แฟงครับ
นายเรามาแล้ว
ทำไม PK ย่อ
อี
ตีเราหน่อยดิ นายตีเราหน่อยเราอยู่ข้างบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งเขาดิ โอ้ย รีบไปไหนอ่ะ
แหนมหน้าบ้านมีแหนม
นายตีเราหน่อยเรามาแล้ว
นั่งไม่ดูเลยมึงเนี่ยมึงเป็นโรคอย่างเงี้ยแหนมมึงบ้าเนี่ยไอ้เหี้ย
เราจะเข้าบ้านแล้ว
อะไรวะ
หน้าบ้านมีก้มดูดเฉยมึงสติมาหน่อยแหนมสักนิด
แอม น้องเบาเกาหำน้อย
วินดี้
โอ้โหอื้อเลยจ้ะอื้อตีนเลยจ้ะ
ผมขอเข้าแคนด้วยได้ไหม
ยังไม่เปิดรับครับผม
อะไรนะครับ
ยังไม่เปิดรับครับ
อ๋อครับ เฮ้ยกูเล่นโอเค จะอ้วกว่ะ
แหนมจะให้หน้าต่างหลุดหน้าแหนมหน้า กูกลัวมึงจังเลยเนี่ยไอ้เหี้ยหน้าต่างหลุดเนี่ย
จริงพี่โหดจริงพี่ พี่นี่แหละมุก
กูตายมาตั้ง แม่งกระโดดยิงหน้าต่างหวยกูยิง
แหนมตายว่ะไอ้เหี้ยโคตรอ่อนน่ะ
ไม่ได้ ใจเย็น
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง
ว้าว
ไอ้เหี้ย โคตรโหดอ่ะ